เพื่อนๆนะมาดูวิธีการปลูกต้นมะกรูดนะฮะ
รอแป๊บนึงนะคะพี่แบงค์ไปหาอะไรกินในห้องน้ำก่อนแป๊บหนึ่งมาแล้วมาแล้ว
ต้นมะกรูดถ้าเราปลูก
มาแล้วเหรอคะ
ถูกหลักวิธีมันก็จะสวยงามนะต้นมันจะโตเร็ว
โอ้โห แต่งตัว หล่อมากขอบอก
แล้วก็งามด้วยนะ
นะคะค่ะน้องแบงค์ปฏิคมมาเรียบร้อย
วันนี้ผมจะเอามาลงกระถางนะฮะ
ได้ยินไหมได้ยินเสียงเขาเดินไหม
เนี่ย กระถางใหม่ที่ผมมาลงเนี่ยที่ผมเปลี่ยนเนี่ย
ปึ้งปึ้ง
ผมให้ดูนี้ก่อนนะฮะ
รู้เลยโทรหานะคะ 022481366 นะคะ
ก่อนอื่นเรา ก่อนที่เราจะปลูกเนี่ย
SMS 4689700 แล้วก็เพลงเรา
กระถางเนี่ยเราต้องรองด้วยนี่นะฮะ
ที่ LT FM 95 ค่ะ
รองด้วยกาบมะพร้าวเนี่ยนะกาบมะพร้าวผมเอากาบมะพร้าวมาลองนะ เอามาลองก่อนแล้วก็ ค่อยเอาดินลงไป
ใช่
นะ ก็เอาดินลงไป
โอ้
แต่ถ้าเผื่อเราไม่ลองเนี่ย เวลาเรารดน้ำอะไรเงี้ย
ครึกครื้นอยู่ตาม
ดินที่มันอยู่ข้างบนเนี่ยมันจะลงไปปิดรูที่อยู่ข้างล่างอะทำให้ต้นไม้มันไม่ได้ระบายน้ำ
ร้านอาหาร โอ้โห
ไม่ได้เปลี่ยนน้ำเปลี่ยนอะไรเงี้ยบางทีน้ำอาจจะขัง
ที่ไปแออัด พาพ่อไปเที่ยวใช่ไหมหรือยังไง
น้ำอาจจะขังและ ต้นไม้มันจะไม่ค่อยโตนะ
อ๋อ
มันจะไม่ค่อยงามเหมือนอันเนี้ยใบใหญ่งามดี เนี่ยต้นนี้ที่ผมทำเนี่ยผมทำไปแล้วนะฮะ นี่นะให้เพื่อนๆดู ว่าผมทำเหมือนที่ผมพูดเมื่อกี้แล้ว เสร็จแล้วทีนี้ผมจะเอาต้นมะกรูดต้นนี้ลงดูนะฮะ ต้นมะกรูดต้นนี้เราต้องมาดูก่อนนะเวลาเราจะปลูกเนี่ยเราต้องมาดูก่อนแล้วมากรีดถุงก่อนนะฮะ
ค่ะ
ลักษณะการปลูกของผมเนี่ยก็จะทำเหมือนกับที่เราปลูกทุเรียนนะ
เออใช่
นี่นะกรีดเอาถุงเสร็จแล้วนะ
ปีนึงก็จะมาอย่างเงี้ยค่ะน้ำจะใสน่าเล่น
เราก็มาเช็คดูตรงนี้ด้วย
เออ
มาเช็คดูนิดนึงแต่ดินเดิมนี่อย่าเอาออกนะปล่อยไว้อย่างนี้นะเรามาเช็คดูนิดนึง
โอ้ยิ่งเสาร์วันอาทิตย์นะไม่ต้องพูดถึงเนาะนี่ขนาดแค่วันหยุด
ว่ารากมันจะเป็นยังไงนะ เนี่ย
วันเดียวนะคะโอ้ช่วงปลายปีก็
เรามาดู เนี่ย
นั่นแหละค่ะ
โอ้เนี่ยดูผมดูแล้วรากมันก็เป็น
มันไปง่ายอะเนาะบางแสน
รากขดนะฮะ แต่ทุเรียนเพื่อนๆอย่าลืมนะทุเรียนนะถ้าเผื่อรากขดเนี่ย
อ๋อมีทุกปี
มันจะปลูกแล้วไม่ค่อยโตนะฮะ
เออ
เพราะว่าเราต้องตัดรากขดนี่ออกก่อน มะนาวก็เหมือนกันมะกรูดก็เหมือนกันนะ
ค่ะ
พืชทุกชนิดนะฮะถ้าเผื่อเราไม่ตัดรากขดออก
มาเที่ยวมาถ่ายรูปมีงานเหมือนคล้ายๆงานวัดเหรอคะ
โอกาสที่จะโตมันก็จะช้าหน่อยเนี่ย สังเกตดูนะ
ขายของอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
รากมันจะม้วนๆอยู่ตรงนี้มันเป็นรากขดเราตัดออกนะเนี่ย
อ๋อ
ผมตัดออกแล้ว
โอ้
ทีนี้มันก็เป็นรากอย่างนี้แล้ว
ทิวลิปบานที่สวนหลวงร .9 นะคะ
ตัดได้เลยไม่ตายนะไม่ตายเนี่ย ครับเสร็จแล้วเราก็
โอ้ใครสนใจไปถ่ายรูปกันนะคะ
เอาลงกระถางได้เลย ตอนที่เราเอาลงกระถางนี่นะให้ลักษณะของต้นเนี่ย
<laughs>
อยู่ตรงกลางกระถางนะฮะ
ปู
แล้วก็
เออตอนบ่ายๆแดดร่มลมตกนะคะเออน่าสนใจ
ไม้เนี่ย เป็นไม้ยึดลำต้นเนี่ย ก็เอาไว้ที่เดิมนี่นะอย่าไปเอาออกนะเนี่ย
เขาคิดตังค่าเข้าไหมคะ
เขี่ยลงไปอีกนิดนึงนะ เสร็จแล้วเราก็เอาดินลงไปเลยนะ
10 บาท โอ้ย
ดินเดิมนี่เอาลงเลยนะ
มากเลยค่ะไปกัน
เนี่ยเสร็จแล้วก็
ใครที่สนใจ
เนี่ย ดินที่ผมเอาลงตรงนี้ผมมาผสมใหม่นะฮะ
ที่ที่ไหนยังไงจะแนะนำจะแจ้งก็โทรบอกหรือว่าบอกใน
เป็นใบก้ามปู
เพจของเราก็ได้นะคะ
แล้วก็มีขี้วัวนะฮะ
สวัสดียามเช้าพี่อรุโนไทยพี่ประภาพี่ออสทั่วไทยนะคะ
แล้วก็มีดินไส้เดือน สามอย่างผมผสมลงไปในนี้นะฮะ เนี่ย
ที่ทักเข้ามา
เนี่ยทีนี้เราก็เอาดินใส่ได้เลย
น้องแขกสุดที่รักพี่เป้าสีพายพี่หนูหำเพชร
พอเราใส่ดินเสร็จเนี่ย
ประมาณนี้ พี่แดง
เราอย่าไปกดแรงนะฮะเพราะว่าต้นไม้เนี่ยถ้ากดแรงเนี่ย
ทั่วไทยเลยนะคะของเราไปทั่วโลกด้วยนะคะ
น้ำที่จะลงไป
ข่าวหน้าหนึ่งวันนี้ก็
ถึงข้างล่างเนี่ยมันจะช้านะ
เมื่อวานนี้ที่เรารายงาน
เรากดนิดหน่อยอย่าไปกดแรง
เรื่องของ รถทัวร์
นี่นะอย่างเงี้ย ก็กดนิดหน่อยแค่เนี้ย นะ
โอ้โห
แล้วก็ในกระถางเราเนี่ยเราอย่าไปใส่ดินเยอะนะ
14
อย่าใส่จนล้นจะใส่เต็มใส่พอประมาณนี้นะ เสร็จแล้วเราจะมีใบไม้มีอะไรมาปิดอีกทีนึงข้างบนนี่นะ
จะออกเดินทางได้ไม่นาน
เวลารดน้ำดินจะไม่กระเด็นออกนะ
นี่ค่ะก็เดี๋ยวต้องหาสาเหตุ
เนี่ยก็อยู่ประมาณนี้ครับ
ว่า
อ่ะนี่นะนี่ก็เสร็จแล้วครับ
เพราะอะไรทำไม
ครับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ
ตรงนั้นมันเป็นทางตรง
เป็นจะได้มีสิ่งดีๆมีประโยชน์มาให้พวกเราได้ดูกันนะ
ต้นสันนิษฐานก่อน
ผมจะมีให้เราดูเรื่อยๆนะฮะ
ตรวจเจ้าหน้าที่
วิธีการปลูกต้นไม้ดูแลรักษาการถนอมแรงต่างนี่
เขาบอกน่าจะ
อย่าลืมกดติดตามนะครับครับ
หลับ
สวัสดีครับ
อ๋อ